5 สูตรลับทำเงินแสนนะคะ ได้ตั้งแต่คนติดตามเพจหลักร้อย วันนี้นะ ไม่ว่าคุณจะมีผู้ติดตามเยอะ หรือผู้ติดตามน้อย หรือเพิ่งเริ่มทำหรืออะไรก็แล้วแต่ เมย์อยากให้ทุกคนดูเมย์ไว้ว่าเมย์เป็นคนหนึ่งที่มาจากเพจที่มีคนติดตามแค่0 คน ไม่มีเมย์ไม่ได้เพจนี้เมย์ไม่ได้สร้างแล้วมีคนติดตามมาก่อน หรือเคยปั๊มไลค์หรือเคยอะไรมานะ ไม่เคย เริ่มจาก0 คนเหมือนทุกคนเลย เริ่มจาก0 คนเหมือนที่ทุกคนเป็นอยู่วันนี้ และนี่คือเทคนิคนะคะ และนี่คือสูตรลับที่เมย์จะมาแบ่งปันนะคะ ข้อที่1เลย คุณต้องรู้ว่าอะไรสำคัญ หรือคุณต้องรู้ว่าอะไรไม่สำคัญ ในการที่ตอนที่เมย์เริ่มแรกเนี่ยต้องพูดอย่างนี้นะว่าการทำเพจเนี่ยตอนที่เราเริ่มแรกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหลายๆคนติดปัญหาใช่ไหมตรงที่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะอันนี้เป็นคำถามหลักเลยคือไม่รู้จะเริ่มยังไง ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไร ไม่รู้ว่าจะต้องหยิบจับตรงไหน ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำเพจแบบไหน ไม่รู้ว่าต้องเติมอะไร นี่คือปัญหาที่ใครหลายคนเป็นเยอะมาก เมย์คิดก่อนเลยว่าอ๋อ การทำออนไลน์เนี่ยลูกค้าต้องเจอเราทางไหนวะ อ๋อ เจอเราทางรูป เจอเราทางวิดีโอ เจอเราทางไลฟ์ พอเมย์รู้ปุ๊บเมย์จับได้เลย อ๋อ นี่คือสิ่งที่เมย์ต้องใส่ใจเป็นอันดับแรกเลย แต่หลายๆคนอะไปเสียเงินให้กับอะไร บางคนเรียนเป็น10 คอร์สแล้ว แต่ลองสังเกตไหมทำไมตัวเองไม่ไปไหน เพราะคุณไม่รู้ว่าอะไรสำคัญ ไม่ใช่ว่าการเรียนไม่ดีนะ แต่คุณลองสังเกตดูทีว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะมีความรู้มากพอที่จะทำอะไรสักอย่างได้แล้วอะ แต่คุณขาดอะไรอะที่เพจคุณไม่ปังอะมันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะคุณไม่มีความรู้เหรอ หรือเป็นเพราะคุณไม่มีเครื่องมือ บางคนคือความรู้เยอะมากไง บางคนคือเก่งเยอะมาก เรียนมาเยอะมาก มีโอ้โหความรู้ในเรื่องที่จะสอนเยอะแยะมากมาย แต่ ทำสื่อไม่เป็น รู้ทั้งรู้ว่าลูกค้าเจอเราผ่านคลิป รู้ทั้งรู้ว่าลูกค้าเจอเราผ่านทางรูป ผ่านทางไลฟ์ แต่คุณไม่ให้ความสนใจ บางคนคีย์แพงมาก คีย์แบบเนื้อหาเยอะแพงมากเลย ระดับแสนเลยเรียนมาเยอะมาก แต่นั่งไลฟ์แบบมุมอับๆ มืดๆ ไม่สวย พื้นหลังรกๆ คุณอยากดูเหรอ นี่ไงเมย์เลยพยายามที่จะหามุมใหม่เสมอ เพราะอะไรเมย์รู้ว่าเนี่ยทุกคนเวลาเข้ามาดูอะถ้าเห็นว่าภาพชัด ถ้าเห็นว่าเราดูโอเค เราดูดีในแบบของเราอะทุกคนก็อยากที่จะจิ้ม เมย์รู้ไงว่าเนี่ยคือคีย์สำคัญ เมย์ถึงตั้งใจทำ เมย์ถึงนั่งลงทุน เมย์ถึงพยายามหามุมหาอะไรใหม่ๆ พยายามที่จะเปลี่ยน พยายามที่จะ renovate เท่าที่เมย์จะทำได้ เพราะเมย์รู้ว่าถ้าเกิดยิ่งไลฟ์เราสวยแล้วเรายังมีเนื้อหาที่ดีอีก คนก็จะยิ่งอยากดู นี่ไง ไม่รู้ว่าอะไรสำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณอยากที่จะทำเพจของคุณให้สำเร็จอยากที่จะทำเงินได้เยอะๆตั้งแต่ผู้ติดตามน้อยๆเนี่ยจริงๆเมย์บอกเลยว่าผู้ติดตามไม่สำคัญ บางเพจเนี่ยมีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสนแต่นั่นไม่ใช่ลูกค้าของคุณนั่นก็คือจบอย่างเมย์เนี่ยตอนที่เมย์บอกว่าเมย์ทำเงินหลักแสน ได้ตั้งแต่คนติดตามเพจหลักร้อยเนี่ยเมย์บอกเลยว่าไอ้400กว่าคน300กว่าคนของเมย์ มันคือลูกค้าของเมย์จริงๆไงเพราะเมย์รู้ว่าเมย์ต้องทำอะไรเมย์รู้ว่าอะไรสำคัญแล้วเมย์ก็จะดึงลูกค้าที่ใช่เข้ามาได้เพราะเมย์รู้ว่าอะไรสำคัญ ข้อที่2นะคะที่เมย์เนี่ยทำเงินแสนได้ตั้งแต่คนติดตามหลักร้อยนะคะ เมย์สร้างโจทย์ใหม่ให้กับชีวิตนะคะแรกๆเนี่ยสมัยตอนช่วงใกล้ๆจะเรียนมหาลัยเรียนประมาณปี2ปี3เนี่ยเมย์พยายามที่จะนั่งขุดตัวเองอยู่เสมอเลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราชอบอะไรกันแน่เฮ้ยจริงๆแล้วเราอยากทำอะไรกันแน่เฮ้ยจริงๆแล้วถ้าเราเรียนจบไปเราอยากที่จะเป็นอะไรกันแน่พอเมย์ถามคำถามเนี้ยขึ้นปุ๊บอะในหัวเมย์มันจะมีคำตอบอยู่แค่ในกรอบสี่เหลี่ยมแค่แบบเนี้ย มันจะเป็นกรอบที่เราแค่คิดว่าเอ้ยเมย์เรียนการตลาดมาก็น่าจะเป็นนักการตลาดได้แหละเอ้ยเราทำน่าจะเป็น ทำเกี่ยวกับการพูดได้แหละเพราะเป็นคนชอบพูดอะไรเงี้ยมันคิดได้แต่ในกรอบที่เราเคยทำมามันมีคำพูดหนังสือหนึ่งเขาบอกว่า เมย์เอามาบอกทุกคนเลยนะเป็นหนังสือที่ทำให้เมย์แบบกระจ่างเลยอะ เขาบอกว่าชีวิตไม่ใช่การค้นหาตัวเองแต่เป็นการสร้างตัวตนของตนเองขึ้นมา เออว่ะ ทำไมเราเอามัวแต่ไปนั่งถามมาว่าเราอยากที่จะเป็นอะไรอะอยากที่จะทำอะไรพอถามปุ๊บมันรู้ไงว่าตัวเองไม่กล้าที่จะหลุดกรอบตรงนี้ไปได้อะกรอบความคิดเรามันมีแค่นั้นอะเพราะฉะนั้นเมย์เลยไม่ถามตัวเองอีกเลยต่อจากนั้นอะเปลี่ยนเป็นแบบว่างั้นกูสร้างชีวิตเลย เมย์เลยโอเคงั้นเมย์สร้างใหม่อยากเป็นอะไรไม่ถามตัวเองเลยว่าอยากเป็นอะไร แบบไม่ต้องมีกรอบตีอยู่อะแต่ถามเลยว่าอยากเป็นอะไรถ้าเป็นไปได้อยากเป็นอะไร เมย์อยากเป็น CEO ตอนนั้นเมย์ก็เริ่มทำ แล้วมันก็ทำในแบบที่ ไม่รู้อะว่ามันจะเป็นไปได้ไหมแต่ทำเพราะว่า คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้ แล้วก็ลองทำดู และสุดท้ายมันก็เป็นไปได้ คุณเลิกถามตัวเองได้ละว่าจริงๆแล้วคุณเก่งอะไรว่าจริงๆแล้วฉันจะทำอะไรดีฉันมีความรู้ฉันมีความสามารถอะไรเลิกถามลองเปลี่ยนเป็นว่า อยากเป็นอะไรปลายทางชีวิตคุณคุณอยากที่จะเป็นแบบไหนแล้วคุณดูเลยว่าอาชีพไหนหรือสิ่งไหนที่มันตอบโจทย์ชีวิตของคุณอะตอบโจทย์ความต้องการของคุณให้ได้มากที่สุดอะ แล้วคุณก็ทำ คุณคิดแบบไหนผลลัพธ์ชีวิตคุณมันจะได้แบบนั้นอันนี้เรื่องจริงข้อ3นะคะที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จหรือจะทำเงินได้เยอะๆไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะถ้าคุณอยากที่จะได้เงินเข้ามาเยอะๆหรืออยากที่จะประสบความสำเร็จตั้งแต่แรกๆหรืออย่างรวดเร็วในการเริ่มทำเนี่ย คุณต้องไม่สงสัยในตนเอง พี่นิดหน่อยเคยพูดกับเมย์ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสงสัยในตัวเองนั่นคือหายนะเกิดขึ้นแล้ว บางคนเริ่มใช่ป่ะ สมมติบางคนเริ่มทำออนไลน์รู้สึกมั่นใจมากเลยว่าเอ้ยฉันน่าจะทำได้ว่ะ แต่พอเริ่มมาทำปุ๊บ มีคนมาพูดว่าเฮ้ยทำไมถึงทำเรื่องนี้อ่ะไม่เหมาะสมเลยเจอคำพูดคนเยอะๆ เจอคำนินทา เจอคำกล่าวว่าเยอะ คุณเริ่มกลับมาสงสัยในตัวเองแล้วว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วกูทำได้จริงป่าวะ เฮ้ยจริงๆแล้วหรือว่ากูเป็นเหมือนที่คนนั้นบอกวะ เฮ้ยจริงๆแล้วฉันจะทำได้เหรอ เฮ้ยหรือว่าฉันไม่คู่ควร เฮ้ยหรือว่าฉันพูดไม่ดี เฮ้ยหรือว่าฉันพูดไม่เก่ง หรือสมมติเวลาตั้งใจมากๆรู้สึกดีมากไลฟ์ แต่พอไลฟ์เราไม่มีคนดู เฮ้ยหรือว่าเราไม่เก่งวะ เฮ้ยหรือว่าเราไม่โอเควะ เฮ้ยหรือว่าเราเลิกทำดีวะ นี่คือการที่คุณสงสัยในตนเอง เพราะพอคุณสงสัยในตนเองปุ๊บ คุณจะเริ่มหาเหตุผลมา support และคุณก็จะเกิดความไม่มั่นใจในตนเอง อะไรที่ไม่ดีพรุ่งนี้มันก็ดีขึ้นได้ คุณเพิ่งเริ่มทำอ่ะ คุณจะให้มันแบบโอ้โห professional แบบว่าอลังการงานสร้างมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นไร วันนี้ไม่ดีก็พัฒนาได้ คนเราพัฒนาได้เสมอ ถ้าคุณคิดจะพัฒนา มันดีขึ้นได้เสมออยู่แล้ว แต่ถ้าคุณมานั่งย้ำคิดย้ำทำเรามานั่งสงสัยในตัวเองมานั่งถามตัวเองว่าฉันจะเป็นได้เหรอ เฮ้ยฉันทำไมฉันไม่เหมือนคนนั้น มันเป็นคำถามที่คุณยิ่งถามมันบั่นทอนตัวเอง คุณไม่มีทางที่จะเดินไปข้างหน้าได้เลย เพราะใจคุณมันยังไม่พร้อมที่จะไปอ่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หยุดสงสัยในตนเองนะคะ และเติมใจตัวเองให้เต็ม มีความสุขเยอะๆนะคะ ไม่ต้องเครียด อะไรที่มันไม่ดีมันแก้ไขได้ และข้อที่ 4 นั่นก็คือ คุณต้องมีเป้าหมายที่ชัด และรู้วิธีเดินทางไปหามัน สมมติบางคนเริ่มทำเพจ อยากได้เงินล้าน อยากทำเพจแล้วได้อยากได้เงินล้านเหมือนคนนั้นจังเลย โอ้ยอยากทำเพจแล้วประสบความสำเร็จได้เงินเยอะๆแบบเมย์จังเลย โอ้ยอยากได้เหมือนนู่นเหมือนนี่คุณมีแต่ความอยากได้ และคุณก็ไปโฟกัสแต่ที่ผลลัพธ์ว่าฉันอยากได้ ฉันอยากได้ ฉันอยากได้โอ้ยอยากได้อยากขับรถสปอร์ต โอ้ยอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อยากมีนู่นอยากมีนี่มีนั่น คุณโฟกัสแต่ผลลัพธ์ สิ่งที่คุณอยากได้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าคุณไม่รู้ขั้นตอนที่จะเดินไปหามัน อย่างเมย์ตอนที่เมย์เริ่มทำอ่ะ เมย์ก็ยังไม่ได้ใช่ปะหลักแสน แต่เมย์นั่งคิดอยู่ตลอดแล้วก็นั่งดูตลอดหาอะไรที่มันแบบ support ให้เราเชื่อว่าเขาทำยังไงเขาถึงไปหาหลักแสนได้ อ๋อเขาต้องทำทีแบบนี้ เขาต้องทำให้สวยแบบนี้ เขาต้องพูดแบบนี้ หรือเขาต้องมีนั่นมีนี่มีนู่น เมย์แกะออกมาแล้วเมย์ไปนั่งศึกษาเพิ่ม เมย์ไปนั่งเรียนเพิ่ม และเมย์ลงมือทำเพิ่มตลอด และทำอย่างสม่ำเสมอ นั่นคือการเดินทางของเมย์จนทำให้เมย์ไปได้เงินหลักแสนได้ ข้อที่ 5 เมย์ย้ำเรื่องนี้เสมอเลยว่าคุณต้องมีความสุขในทุกขณะที่คุณทำ คุณต้องมีความสุขจริงๆ key ที่เมย์ทำมาตลอดคือเมย์พยายามคงความสุขกับงานเสมอ มันเหมือนคุณเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าถ้างานคุณทำแล้วคุณไม่มีความสุขหรือคุณไม่ happy ที่จะทำมันอ่ะคุณจะอยู่ตรงนั้นได้ไม่นาน ไม่ได้บอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่อิสระถูกปะออนไลน์คือคุณอยากทำอะไรอ่ะคุณก็ได้ทำคุณไม่มีคนที่ต้องมาคอยควบคุมไม่ต้องมีคนที่มาคอยชี้นิ้วคุณเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอยากเริ่มทำอะไรอ่ะคุณก็ทำได้ คุณ relax ได้เลยคุณทำอะไรก็ได้แต่ขอให้คุณมีความสุขในขณะที่คุณทำเถอะ นะถ้าคุณฝืนอ่ะมันจะไม่โอเคเลยเพราะฉะนั้นคงตัวเองไว้คงความสุขไว้แล้วเวลาคุณมีความสุขอ่ะไอเดียหรือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะส่งมาให้คุณเอง หลายๆคนคือกดดันตัวเองมากเกินไปอ่ะคิดว่าแบบมันต้องได้เดี๋ยวนี้มันต้องทำมันต้องนู่นนี่นั่นแต่คุณไม่มีความสุขที่จะทำเลยอ่ะแล้วมันจะยังไงอ่ะผลลัพธ์มันจะออกมาแบบไหนอ่ะถ้าคุณทำด้วยความกดดันอ่ะคุณคิดดูแล้วกันว่างานที่คุณทำออกมามันจะเป็นแบบไหนอ่ะ มันต้องใช้ใจเหมือนกันนะการทำงานอ่ะการที่คุณอยากที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีอ่ะมันก็ต้องใช้ใจทำคุณลองไป happy คุณไปมีความสุขคุณไปหาประสบการณ์เถอะคุณไปพักผ่อนคุณไปทำอะไรก็ทำเถอะให้ตัวคุณรู้สึกดีกับตัวเองอ่ะไอเดียมันจะมาเอง